ใครก็มาก็พรุ่งนี้ครับผม รู้ครับผมพรุ่งนี้ วันผมจับคางคกเมื่อครับจับคางคกมาได้ตัว นะครับ ให้พม่าให้คนไทยดู เขาเห็นตัวเดียวกันเลย ให้คนเข้ามาสัก สิบท่านครับผมผมบอกเลยครับผม คางคกตัวนี้เหมือนมีคนไป เขื่อน เน็ตไม่ดีครับผมขอโทษด้วยครับเน็ตไม่ดี เน็ตไม่ดีครับขอโทษครับขอโทษครับเน็ตราคาเก้าสิบเก้าบาทครับ เน็ตผมไม่ดีครับพี่ครับผม ก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับผม โอ้ยเน็ตก็ได้หมุนอยู่หันละ เน็ตหมุนดีครับผม เน็ต หมุนติ้ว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 เลยครับผม เปิดไปเรื่อยๆครับผม ใครก็มาก็ ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมด้วยครับผม ขอบคุณครับ เน็ตโอ้ราคาเก้าสิบเก้าบาทนี่หมุนสิบอกคำหยาบอยู่บ่ได้ผู้ใดหรอก เรื่องภาษาอังกฤษโอ้สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ เน็ตหมุนครับพี่ ให้กำลังใจน้องตลอดเลยครับผม แต่ผมไม่ค่อยว่างครับ <laughs> พอเลิกงานมาก็ต้อง ทำกับข้าวครับผม ทำกับข้าวบางทีก็ไม่ได้ทำครับ มารับชม ด้วยคนค่ะ เน็ตค่ะเอ้ยโอ้ยเน็ตอ่านหนังสือยังบอกอยู่ พี่ พี่พี่ลาเอ้าบ่แม่นพี่สาค่ะโอ้สวัสดีครับ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ชั่วโมงยังไม่ไปถึงไหนเลย ของผมเหมือนกันครับพี่ ได้ร้อยสี่สิบห้าครับผม ได้มือใดก็สร้างมันครับผมเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ พี่สามาจากฟินแลนด์โอ้ครับ พี่พี่สาเย็นนี้ได้อะไรกินข้าวครับผม หนาวไหมครับฟินแลนด์ครับผม เริ่มจะอ่านภาษาไทยรู้เรื่องแล้วครับผม เวลาเน็ตหมุน โอ้ โอ้อ่านทีละตัว เดี๋ยวผมบอกตรงๆก่อนนะครับผมอ่านหนังสือไม่ค่อยออกนะครับแต่ผมอ่านช้าๆนี่จะได้อยู่เพราะ ก็แล้วผมไม่ค่อยได้ไลฟ์สดครับ อืม อ๋อครับ อ๋อไปยังสั่นละแต่ว่าบ่ฮู้ครับ ผมอ่านหนังสือบ่ค่อยออกครับ ขอบคุณครับ ใครผ่านใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมเด้อ โอ้อันนี้ผู้ใดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ให้ น้องนาง น้องนาง น้องนางเด้อว่าซั่นภาษาอังกฤษ สวัสดีค่ะ รูปอิหยังโอ้เพิ่งไลฟ์สด <laughs> อ่านไม่ค่อยเก่งครับขอโทษครับ อันนี้ ฝันดีบ่ โอ้เดี๋ยวผมบอกครับของแท้เลย ผมไปจับไปคางคกมาครับบ้านเฮาเอิ้นขิงค่ะครับผม มีเลข เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง มีเลขครับ เดี๋ยวมื้ออื่นผมสิโพสต์โพสต์ตอนเช้าเลยครับ โพสต์ไอ้คางคกนะครับ แต่ว่าผมก็บ่กล้าบอกในไลฟ์สด ผมก็ย้านมันไลฟ์มันบอกได้บ่ครับ ถ้าบอกได้ผมก็สิบอกครับ ก็ลองไป ในวิทย์ บอกได้โอ้ครับครับครับ กะ มาตรงกับปฏิทินมันตรงกับปฏิทินของผมนะครับ มันมีเจ็ดกับสามครับแต่ว่าในในขี้ข้างโอ้ยในคางคก มันบอกสามเจ็ดครับห้าสามเจ็ด เป๊ะเลยครับ สวัสดีน้องนางเด้อเอาสวัสดีครับ สวัสดีคุณภาษาอังกฤษ โอ้เลขตัวนี้แม่นบ่เดี๋ยวเออแม่นแต่ผมได้ว่าห้าสามเจ็ดกับหกแปดครับผมหกกับเก้าตัวเดียวกันเด้ออืมเขาทายอยู่ครับผมโอ้น้องนางเด้อว่าสั่นภาษาอังกฤษ N N อย่างเนาะโอ้ยภาษาไทยอ่านบ่ฮู้เรื่องนี้สิไปอ่านภาษาอังกฤษอยู่เอาอ่านไปครับผมผ่านไปแล้วก็ผ่านมา <coughs> เดี๋ยวบอกไปครับผมเดี๋ยวอืมเลขตัวเดียวกันครับผมหรือมันจะเป็นหกสามบ่ฮะพี่พี่น้องนางนี่เป็นหกสามบ่ครับผมตอนมันดอกเก้าสามมันสิกลับหัวลงล่างบ่ผมก็ไม่รู้นะเนี่ยผมก็ไม่รู้นะพี่นางนี่เป็นคนไทยหรือเป็นคนอีสานเนาะเออเป็นคนภาคกลางหรือเป็นคนอีสานอีสานบ่ว่าอีสานบ่ว่าคนไทยก็ฟังได้หมดแหละครับครับผมว่ามันสิกลับหัวกลับหางเลยครับผมหกสามบ่ครับแต่ว่าผมได้สามเจ็ดนะนี่ในคางคกนะผมได้สามเจ็ดเป๊ะเลยให้พม่าดูให้อะไรใครก็ดูเขาบอกว่าสามเจ็ดบางคนเขาก็ได้หกแปดว่าก็แล้วแต่ความคิดของคนเนาะคนเราไม่เหมือนกันถ้าเกิดคนเราเหมือนกันมันก็ได้เมียคนเดียวกันหมดแล้วครับผมได้ผัวคนเดียวกันหมดแล้วครับแต่ว่าคางคกเนี่ยผมจับไปอาบน้ำเลยเนาะผมจับกับมือผมเลยเต็มเต็มเลยครับผมผมว่าจะโพสต์วันนี้เลยครับเน็ตมันบ่ดีพี่น้องผู้ใดเข้ามาขอบคุณหลายๆเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนครับอืมสาธุหัวใจอันรูปอีหยังนี่โอ้ยยังบ่ฮู้เรื่องอยู่ <laughs> เว้าเรื่องเลขเว้าได้หมดมื้อบัดเว้าเรื่องติดหนี้คนนี่ปวดหัว นะครับขอบคุณครับที่อยู่เป็นกำลังใจกันครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้ครับผม สามเจ็ด ใครเข้ามาก็สวัสดีครับ นานๆก็ไลฟ์สดทีครับผม ว่าบอกภาษาอีสานดีกว่า บอกไทยมัน จังใดดอกมัน อืม พี่นางเอ้ยพี่น้องนาง ให้ สู้ๆ ครับผมกระสู้แล้วครับผม ปราบไรพอถึงแล้ววันที่หนึ่งก็ต้องสู้ต่อไปครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อครับผม เอ่อผมก็ร้อยเก้าท่านครับผมก็สรุป เพราะว่าตอนนี้มันก็ได้สิบหกนาที ห้าสิบสามครับผม อันนี้ผมกล้าถอดหมวกครับ หัวลาด เมื่อหัวลาดหรอกนี่ ผมมันสั่น อายเจ้าของ ตัดเองครับผม สร้างตัดผมไม่ได้กินเงินผมหรอกครับผมตัดเองเฮ็ดเองครับผม ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ได้สามท่านแล้วครบเก้าท่านครับสรุป ตอนนี้สิบเจ็ดนาที สามสิบสองครับ รอคนก่อน ผมก็เพิ่งเลิกงานครับก็เลิกได้มานานแล้วเหรอครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องไว้กันวะ บ่คักว่ะ อืมเพราะเป็นว่าย่านเจ้าของบ่รอเด้มันบ่คัก วันนี้ เดี๋ยวครับขอ